ฝนนะคะ เช้ามาเราก็จะ ดึงที่มันรกหรือตัดที่มันเกะกะเนี่ยค่ะออก ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วเย็นเราก็มาเก็บค่ะ เขาจะได้ไม่เปลือง ถุง เขาจะได้เหี่ยวแล้วไม่เปลืองถุงเนี่ยค่ะ เก็บใส่ถังได้เราก็เก็บนะคะ ไม่ไหวก็ใส่ถุงค่ะเนี่ย เราก็จะเก็บนี่ก็เดี๋ยวก็จะเคลียร์ที่ เอาผักลงอีกแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ กล้วย ช้างแดงก็เริ่มฟื้นตัวนะคะตอนนี้ใบแมงลักงามมากค่ะต้นแมงลัก เห็นไหมคะมีดอกขจรด้วย ขจรสีเหลืองหอมนะคะจะให้มันสวยงามเนี่ย มันก็ต้องใช้ การดูแลเอาใจใส่ค่ะเนี่ย เห็นไหมคะคอยดูคอยตกแต่งนี่ ดองดึงค่ะ เขาจะเริ่มออกนะคะเวลาเขาออกใหม่ๆเนี่ย เขาจะเขียว แล้วก็มาเหลืองแล้วก็แดง พอแก่เขาก็จะแดงค่ะ ก็ออกเยอะๆสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ ใบสะระแหน่ก็เต็มเลยป้าน้องต้องดึงทิ้ง แล้วก็ ผักกาดน้ำเห็นไหมคะกะเพราขึ้นเต็มหมดเลยค่ะ นี่ใบแมงลักก็มีนะคะ นู่นส้มจี๊ด นั่นเหลืองจันทบุรีค่ะ นี่บัวเราก็มีดอกนะคะ บัวสีม่วงค่ะ มีดอกบัวเผื่อนสีม่วงนะคะก็เริ่มออกดอกนะคะ ก็มีดอกตลอดปีค่ะ ตอนนี้บัวเริ่มเริ่มงามค่ะ หน้าฝนป้าน้อง ไม่ต้องใส่ปุ๋ยซื้อเขาก็ได้ค่ะเห็นเขาบอกให้ป้าน้องเนี่ยเอาขี้วัวหยิบมือหนึ่งห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ นะคะแล้วก็จิ้ม อย่าให้โดนรากนะคะทะแยงมุมสามมุม นะคะก็จะมีเป็ดน้อย กลางคืนป้าน้องจะมีไฟแสงอาทิตย์ค่ะ สวยนะคะ หน้าฝนมันจะใบไม้ต้นไม้เยอะหน่อยต้องคอย ดึงทิ้งค่ะเนี่ยป้าน้องก็ มี ไฟแสงอาทิตย์ค่ะ ตากแดดไว้กลางคืนก็ กลางคืนก็จะเอาไปวางค่ะ เนี่ยค่ะกลางคืนก็จะเอาไฟแสงอาทิตย์มาวาง ครับไฟแสงอาทิตย์เนี่ย เขาจะสว่างนะคะสนามนี่ก็จะไม่มืดนะคะ มันจะมีไฟแสงอาทิตย์ข้างบนค่ะ